สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะคลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่209ค่ะ209รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปแล้วก็ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือนะคะดีไซน์งานเสื้อชีฟองตัวนี้น่าจะ ครึ่งปีแล้วนะคะน้องไม่ได้มาตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วแล้วก็เปิดอันนี้มาก็คือมาให้5สีขึ้นสีนะคะรอบนี้ก็มีสีเหมือนเดิมนะคะก็คือมาเติมให้ครบทั้ง5สีเลยนะ ถ้าจะเรียกลูกค้าที่รอบที่แล้วไม่ทันก็ไม่รู้จะเรียกยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าดีไซน์นี้ครึ่งปีเลยนะคะเพิ่งมาเติมแต่คุณแม่ลองดูสวยไหม สวยมากแล้วก็คือราคาดีด้วย790 บาทนะคะมีสี5สีตามนี้ก็คือมีสี basic อย่างขาวและดำนะคะมีสี basic อย่างขาวดำนะคะสีที่ส้มใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นสีเนื้อนะคะเป็นสีครีมนะคะเป็นสีครีมครีมหรือเนื้อน่ะสีประมาณนั้นน่ะแล้วก็สีชมพูนะคะเป็นชมพูกลางๆไม่อมม่วงอมส้มแล้วก็สีเขียวนะคะเขียวนะคะก็อันนี้เป็นเขียวแบบเฉดก้านมะลิมั้งไม่เรียกว่าถูกเหมือนกันมันไม่ใช่มิ้นท์เพราะมิ้นท์มันจะอมฟ้าไหมนะคะน่าจะเป็นประมาณเหมือนก้านมะลิอะค่ะเป็นประมาณนั้นนะคะ มี5เฉดสีตามนี้นะคะราคา790 บาทราคาเท่าเดิมไม่เพิ่มเติมคุณแม่ค่ะดีไซน์คือสวยมากแล้วก็รอบนี้นะคะลูกไม้ที่เนี่ย รุ่นเนี้ยที่หลายคนน่าจะชื่นชอบตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่กลางปีที่แล้วเนาะแล้วมันหมดเพราะว่าน่าจะเป็นลูกไม้ลายสวยด้วยแล้วก็รอบนี้จะเป็นเนื้อ cotton นิ่มด้วยนะคะเนี่ยเนื้อ cotton อันนี้ถึงแม้มันจะเป็นเนื้อแฟชั่นนะคะมันไม่ใช่แบบเนื้อออกงานจ๋าๆเนาะแต่เนื้อมันแบบมันดูสวยมาก คือเนื้อมันดูแบบเหมือนดูเหมือนเนื้อ cotton ลูกไม้ cotton แพงๆเลยค่ะเนื้อมันดูสวยดูแน่นดูหนานุ่ม ดูมันหนานุ่มฟูแล้วก็คือแบบ คือตอนนี้ผิวสัมผัสอะไม่คันเลยนะคะตอนนี้ที่ใส่อยู่ตัวไม่ได้ซักแน่ๆแล้วมันไม่คันเลยนะคะมันก็คือมันไม่ได้สบายเหมือนเป็นแบบเสื้อชีฟองเนื้ออะไรนิ่มๆขนาดนั้นเพราะว่าความว่าลูกไม้อะมันก็ต้องมีรู้สึกบ้างแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้แบบคันคะเยอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเนี่ยแล้วดูความเนื้อลูกน้องนะคะเดี๋ยวส้มขออนุญาตบอกแบบว่าสเปคน้องคร่าวๆก่อนนะคะคุณแม่ขาตัวนี้เป็นงาน free size นะคะเป็นงาน free size มีเพียงไซส์เดียวเท่านั้นนะคะอกเสื้อ44 นิ้วอกเสื้อวัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาอกเสื้อช่วงนี้นะคะ44 นิ้วนะคะขอคุณแม่อกจริงตั้งแต่เท่าไหร่ก็ได้ไปจนถึงไม่เกิน42ใส่ได้ความยาวอยู่ที่ประมาณ23 นิ้วนะคะเป็นความยาวกำลังดีกำลังสุภาพ23 นิ้วส้มสูง160ก็ประมาณแบบเกือบครึ่งสะโพกนะคะก็จะเป็นแบบนี้สเปคดีไซน์นี้นะคะไซส์ขึ้นไว้ให้นะคะ free size อกเสื้อ44ความยาว23 นิ้วราคา790 บาทมีทั้งหมด5สีรหัส209นะคะทีนี้เรามาดูแบบกันบ้าง นะคะเริ่มเลยน้องจะเป็นงานคอกลมนะคะเป็นคอกลมชิดคอซึ่งดีไซน์น่ารักตั้งแต่ตรงช่วงคอแล้วนะคะเขาจะมีการใช้งานผ้าลูกไม้นั่นแหละก็ผ้าชีฟองนะคะผ้าชีฟองมาเย็บเป็นรูดระบายให้รอบคอเลยทั้งหน้าและก็หลังนะคะน้องก็จะเป็นอุยปุยอย่างนี้นะคะตรงช่วงคอเรานี่ ใดๆนะคะน่ารักนะคะมันมี detail มันคือไม่ได้ไปคอแบบกลมๆโลนๆนะคะแล้วก็ตรงช่วงอกนะคะก็คือตรงช่วงบ่าหน้านะคะตรงช่วงอกบนนะคะตรงช่วงนี้นะคะกับตรงช่วงแขนคือทั้งแขนเลยนะคะน้องก็จะเป็นงานลูกไม้เนื้อ cotton จะเป็นเนื้อ cotton นะคะแต่ว่าเขาเป็นเนื้อแฟชั่นนั่นแหละแต่คือถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อแบบที่ไม่ได้แพงมากคุณแม่แต่ว่าดูความสวยของน้องคือมันดูเหมือนงานแพงเลยอะ จริงๆมันดูเหมือนงานแพงเลยมันจะมีความเทปแบบมันมีความหนา มีความนุ่ม มีความคมลายดอกสวยนะคะอย่างที่เห็นในหน้าจออยู่ตอนนี้เลยนะคะอ่ะตัวนี้คุณแม่ค่ะอันนี้คือลายลูกไม้เขานะคะแล้วก็ตรงตัวตรงนี้นะคะเนื้อตรงนี้ก็คือจะเป็นเนื้อชีฟองซึ่งน้องจะมีซับในให้ทั้งตัวทั้งหน้าและก็หลังไม่ต้องกลัวว่าจะบางมีซับในให้นะคะแล้วก็จะมี detail เป็นเทปลูกไม้นะคะ2เส้นนะคะเย็บ ไว้ในแนวตั้งแบบนี้นะคะก็คือช่วยให้แบบมันดูเหมือนมันมีอะไรมากขึ้นไม่งั้นตรงนี้ก็อาจจะดูโรนไปอันนี้ก็คือจะเติมเข้ามาให้นะคะแล้วก็จะลุคมันก็จะแบบ complete แบบนี้ อ๋อลืมบอกไปในส่วนของตรงแขนนะคะเขาจะมีเป็นความแขนกระบอกใหญ่ที่แบบน้ำส้มว่าตรงปลายอ่ะมันจะมีความแบบบานนิดนึงเหมือนอารมณ์แบบเหมือนแขนคุณนายที่เราขายงานเสื้อลูกไม้แต่ว่ามันไม่ได้แบบบานขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่เสื้อออกงานนะคะอันนั้นแบบมันจะดูเวอร์ไปอันนี้มันเหมือนแค่แบบนี้ค่ะบานตรงปลายน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะกำลังสวยนี่เอง ความชุดนะคะสวยเลยดูดีเลยนะคะเหมือนตัวแบบซื้อมา 1,200 1,300 อะไรเงี้ยแต่จริงๆ790นะคะอ่ะอันนี้คืองานด้านหน้าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานด้านหลังค่ะก็จะมีกระดุมคอเจาะหยดน้ำให้นะคะอันนี้ต้องถอดกระดุมนะคะถึงจะสวมหัวได้เนาะอันหลังก็จะเป็นงานผ้าชีฟองเรียบๆแบบนี้แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าไม่ต้องกังวลว่ามันจะบางเพราะว่ามีซับในให้นะคะทั้งตัวทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังค่ะนะคะอ่ะนี่นะคะดีไซน์เขาบอกเลยว่ารุ่นนี้ดีขายดีมากนะคะรอบที่แล้วมาแล้วก็มันนานๆมันจะมาทีด้วยนะแบบนี้นะคะอ่ะนี่ค่ะคุณแม่คะอันนี้นะรหัส209ค่ะรหัส209ที่ส้มใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นสีเนื้อนะคะจะเป็นสีเนื้อค่ะงานผ้าชีฟองผสมตกแต่งด้วยลูกไม้เนื้อคอตตอนค่ะทีนี้ขออนุญาตแปะรูปไปให้นะคะเพื่อให้คลิปมันเร็วบางคนขี้เกียจดูหนูพูดเยอะอันนี้หนูเข้าใจอยู่นะคะอ่ะคุณแม่ค่ะตัวนี้นะคะมีทั้งหมด5สีตามนี้เราดูสีพร้อมกันนะคะขึ้นหน้าจออยู่นะคะคุณแม่สั่งตามชื่อสีได้เลยเพราะว่าสีมันไม่ซ้ำกันเนาะรหัส209มี5สีตามนี้มีขาวมีดำนะคะขาวดำก็ขาวดำสีเบสิกนะคะสั่งได้นะถ้าไหนกังวลถ้าไหนยังใส่ไว้ทุกอะไรอยู่ทำงานอยู่ก็คือขาวดำสั่งได้นะคะสีเนื้อค่ะคือสีส้มใส่อยู่นะคะสีเนื้ออันนี้สีครีมค่ะสีครีมนะคะอันนี้เป็นสีครีมที่ใส่แล้วดูผ่องดูสว่างอยู่นะ สีครีมอันนี้สวยใส่แล้วผ่องแล้วสว่างอยู่นะคะอันนี้สีครีมนะสีครีมสั่งครีมหรือสั่งเนื้อก็ได้นะคะตัวที่หนูใส่อยู่เนาะแล้วก็สีชมพูค่ะชมพูนะคะกลางๆไม่อมม่วงหรืออมส้มเนาะเป็นชมพูกลางๆแล้วก็สีสุดท้ายก็คือสีเขียวนะคะเป็นสีเขียวเป็นเฉดประมาณแบบก้านมะลิเข้มนิดนึงแต่เข้มนิดนึงนะอ่ะก็เป็นเขียวตามนี้นะคะมีทั้งหมด5เฉดสีตามนี้นะคะเดี๋ยวส้มแปะรูปไปให้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะก็คุณแม่สั่งได้เลย790 บาทโอนชำระจะส่งให้ฟรีเก็บปลายทางบวก50 บาทค่ะ ขอบพระคุณนะคะ มาไวไปไวนะคะ บางคนอาจจะอยากชอบสไตล์นี้บ้างไม่อยากดูคลิปนานก็ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปไปให้เลือกกันท้ายคลิปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ